分身の術。
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMM TV นะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมเราอยู่กับในเซิร์ฟ Over of Life นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะครับมาเล่นอาชีพในเซิร์ฟนี้กันนะครับว่าจะมีอาชีพอะไรเจ๋งๆนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยกดทับ จี พี เอส ก่อนเลยนะครับเพื่อทำงานนะโอเคทับ จี พี เอส เลือกอาชีพถูกกฎหมายแล้วกันนะครับวันนี้เราจะทำอาชีพถูกกฎหมายเอาเป็นอ่ารวมจุดสเน็กดีไหมนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะครับอ่าเอาเป็นอาชีพนี้แล้วกันนะครับอาชีพที่สามสิบเอ็ดเนาะปุ๊บอ่ะเลือกไปที่เก็บงูนะครับผมจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีอ่าบนแผนที่ของเราจะเป็นสีแดงๆอยู่เนาะนะครับให้เราเนี่ยขี่รถไปได้เลยนะโอ้โหคือแบบไกลมากๆอ่ะคือแบบข้ามโลกอ่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกันกลัวทุกคนเบื่อเนาะโอเค let's go ครับผม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ตรงที่เก็บงูเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะให้เรานะครับผมทำการทำการเอ่อ ตีงูก่อนหรือเปล่า <laughs> ตีงูก่อนหรือเปล่าให้เราไปตีงูก่อนมั้งแล้วก็ไปฆ่าหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผมอ่ะให้เรามาตีงูตรงนี้ก่อนนะครับกดตัว N นะนะครับผมนี่อ่ะกดตัว N ปุ๊บอ่าก็จะได้รับงูบวกห้านะครับผมโอเคก็ทำการตีงูไปก่อนเรื่อยๆเลยนะครับจนอ่าจนเต็มนะครับผมอ่าตอนนี้ขอตีไปก่อนเรื่อยๆเลยนะครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะเก็บได้ไม่จำกัดหรือว่าหรือว่าจำกัดก็ไม่รู้นะนะครับรู้สึกจะเก็บได้ประมาณเจ็ดสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมก็อ่ะตีงูไปก่อนเรื่อยๆเลยนะ <laughs> โอเคตีงูไปก่อนนะครับผมก็ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็มาเล่นกันได้เลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยอ่าอัปเดตทุกวันอาทิตย์เลยนะครับผมอ่าดาวอ่าอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็ห้ามพลาดเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมคือแบบอัปเดตเรื่อยๆนะโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อฆ่างูเหรอเออโอเคฆ่างูนะครับผมปุ๊บอ่ะมาทำตรงนี้ต่อเลยนะตรงนู้นเสร็จ แล้วก็มาฆ่างูต่อ <laughs> โอเคฆ่างูก่อนนะอืมคือมัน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 เหมือนกันหรือเปล่าวะอันนี้ไม่มั่นใจนะนะครับผมปุ๊บอ่ะฆ่างูก่อนเลยอันดับแรกนะฮะอืม โอเคทำไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับอ่าครบเจ็ดสิบแล้วทุกคนก็อ่ามันบอกว่าให้เราเอาไปขายอะทุกคนก็อ่ะให้เราเอาไปขายได้เลยเนาะนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้นะเดี๋ยวขอเอ่อกดทับ จี พี เอส ก่อนแล้วกันดูก่อนว่ามันจะไกลหรือเปล่านะฮะถ้ามันไกลเนี่ยอาจจะต้องตัดคลิปนะครับไม่ไม่ก็ออกเข้าใหม่นะฮะ โอเค เลือกวิธีขายงูนะครับผมทุกคนอ่าเลือกวิธีขายงูเลยนะ แล้วก็จากนั้นนะครับอ่าให้เราดูตรงแผนที่เลยนะครับ เพราะว่ามันมีจุดสีแดงๆอยู่ โอ้โหรอบโลกอีกแล้วนะทุกคนดูดิ โอ้โหอย่างไกลเลยอ่ะ โอ้วัยรุ่นไม่ชอบเลยโคตรไกลเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอออกเข้าใหม่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอตอนอันนี้เนาะนะครับผม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ขายงูเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้ก็นานพอสมควรเลยนะกว่าจะมาถึงเนี่ยนะฮะโอเคกดตัว N ตรงนี้นะครับปุ๊บอ่ากดตัว N โอเคครับอ่าคุณไม่มีเนื้องู <laughs> สงสัยอาชีพนี้จะบั๊กหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ของมันไม่เซฟหรือเปล่านะฝากแอดมินไปแก้ด้วยแล้วกันหรือพี่ทำอะไรผิดเนี่ยก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะฮะเอาทำไมมันไม่ได้วะงงเลยนะฮะคุณไม่มีหนังงูเอ้าเมื่อกี้ฆ่างูแล้วก็ตีงูไปแล้วมันน่าจะมีดิเออพี่ทำอะไรผิดวะทุกคนก็ใครที่รู้ช่วยบอกพี่ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคก็คลิปนี้นี่ก็จะเป็นเอ่อประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันที่ขายไม่ได้นะฮะก็ใครที่รู้อะมาบอกพี่ด้วยแล้วกันนะครับหรือแอดมงแอดมินก็ได้นะฮะโอเคก็อ่าใครที่อยากมาเล่นเซิร์ฟ over of life นะครับผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้อัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะครับผมเป็นแนว อาร์ พี นะฮะก็ฝากทุกคนนะครับมาเล่นกับเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเนาะเราก็ไปดูอ่าวิธีการลงวิธีการติดตั้งกันเลยครับ let's go ครับผม ก็ส่วนวิธีการติดตั้งนะครับผมก็เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์เว็บนี้นะครับผมไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะนะครับผมก็ให้ทุกคนเข้ามาได้เลยเนาะนะครับโอเคก็ให้ทุกคนนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัว เอ บี เค Full ตัวนี้นะครับตัวที่มันดำๆอยู่เนี่ยนะครับตัวที่พี่ติ๊กไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ตัว Data Full นะครับผมนี่ Data Full ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัว โอ บี บี ตัวนี้นะครับนี่อ่ะก็จะดาวน์โหลดอันที่หนึ่งอันที่สามอันที่ห้านะครับผมอ่าดาวน์โหลดจะสามไฟล์นี้ไปได้เลยนะครับผม
โอเค เมื่อทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับทำการลบเจ้าตัวเกม จี ที เอ San Andreas ตัวเก่าของเราออกก่อนนะ โอเคทำการลบได้เลยนะครับ อ่า ก็ทำการลบนะครับผม โอเค ลบเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ เมื่อ เมื่อเราลบเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่ะเหมือนเดิมเลย ไฟล์ที่พี่ให้โหลดมาก็จะมีตัว เอ พี เค นะครับผม จะเป็นตัว เอ พี เค Full นะ แล้วก็อันที่สองคือตัว Data นะครับ ก็จะเขียนว่า อ่า Full อยู่ด้านหลังนะครับผม แล้วก็ตัว โอ บี บี นะครับผมก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ทุกคนนะครับผมทำการติดตั้งตัว เอ พี เค ก่อนนะครับ อ่ะ กดติดตั้งครับผม จากนั้นเนี่ยก็รอสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน อ่า ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ ติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นก่อน อย่าเพิ่งกดเปิดนะ นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมทุกคนให้ทุกคนเข้ามาตัวนี้นะครับผมก็จะเจอกับไฟล์ com Rockstar Game ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับผม SAMP นั่นเองนะครับ โอเค กดคลิกเข้าไปปุ๊บ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมทำการคลิกเข้าไปที่ตัว setting ตัวนี้นะครับผมอ่ะกดคลิกเข้าไปปุ๊บ จากนั้นเปิดเป็นรูปแบบข้อความนะครับอ่ะโอเค จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยอ่าใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับผมดาวน์โหลดฟรีนะอ่ะสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับปุ๊บกดเปิดเข้าไปนะโอเคอ่าเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูตรงเลขแปดนะครับผมอ่ะของใครอยู่ตรงอาจจะอยู่ตรงเลขเจ็ดเลขเก้าก็ได้นะ แต่ของพี่อยู่ตรงเลขแปดเนาะโอเค ให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ทำการลบชื่อตัวนี้ออกนะครับอ่ะลบชื่อตัวนี้ออกนะ แล้วก็พิมพ์อ่าพิมพ์เป็นชื่อตัวละครของเรานะครับ เราอยากให้ชื่อตัวละครของเราชื่ออะไรก็พิมพ์ไปตรงนี้เลยนะครับอ่าชื่อตัวละครของพี่เนี่ยก็จะเป็น MMM อ่า ที วี นะครับผมก็ x x ยี่สิบนะครับผมนี่ชื่อพี่นะครับผมต่อไปให้ทุกคนนะครับผมทำการลบตัวสี่เหลี่ยมออกเลยนะครับนี่ปุ๊บก็จะได้เป็น name เว้นวรรคเท่ากับเว้นวรรคชื่อที่เราตั้งนั่นเองเนาะนะครับบอกเลยว่าชื่อห้ามตั้งตามพี่เด็ดขาดนะครับผมโอเคกดบันทึกเลยนะครับปุ๊บโอเคกดเสร็จสิ้นเลยนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมให้เราเนี่ยทำการกดกลับนะครับ แล้วก็กดกลับอีกหนึ่งรอบกดกลับอีกนะอ่ะทำการกดตัดหรือว่าคัดลอกไปก็ได้นะครับผมกดคัดลอกเลยนะครับโอเค เอาไปวางที่นะครับผม Android Data นะครับผมแล้วก็กดวางนะครับโอเค จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคอ่ะอ่าเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปนะครับเราจะมาลงตัว โอ บี บี กันนะครับโอเค เข้าไปไฟล์ โอ บี บี เลยทุกคนอ่ะไฟล์ โอ บี บี เนี่ยก็จะเป็นเจ้าไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ จะเขียนว่า โอ บี บี นะอ่ะพอเราคลิกเข้าไปนะครับผมมันก็จะเป็นไฟล์ com rockstar game แบบนี้ แล้วก็ข้างในนะครับผมมันก็จะมีเจ้าสองไฟล์นี้อยู่นะนะครับผมนี่เจ้าสองไฟล์นี้เลยนะครับไอตัวเนี้ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับ จะมีเจ้าสองไฟล์นี้อยู่นะโอเคอ่ะก็ให้เราทำการกดตัดไปเลยนะครับผมทำการกดตัดไปเลยนะนะครับปุ๊บอ่าต่อไปนะครับเอาไปวางที่นะครับผม Android นะครับ ดา R โอ บี บี นะครับผมอ่าแล้วก็กดวางนะครับผมโอเค ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับโอเค ก็ส่วนวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้เล่นเกมอย่างสนุกสนานนะครับโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับโอเค ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me feel it again. Let me feel your skin.
Fall into your